เป็ดน้อยหนีออกจากบ้าน
เป็ดน้อยเป็นของเล่นที่เย่อหยิ่งที่สุดในห้องของเล่น ทำไมนะหรอ ก็เพราะว่ามันถือตัวว่าตัวเองน่ะเป็นของเล่นที่เด็กชายโปรดปรานมากที่สุดน่ะสิ ทุกๆวันพ่อหนูจะเล่นกับมันวันละหลายๆชั่วโมง และนั่นทำให้เป็ดน้อยหลงตัว และทำตัวหยาบคายกับของเล่นอื่นๆเสมอ
ไปให้พ้นนะเจ้าหนูสกปรกอย่ามาเกะกะขวางทางเป็ดน้อยนะ
เอ๊ะ เป็ดน้อยนี่ยังไงนะ ตุ๊กตาหนูเขาก็นั่งอยู่ดีๆนี่นา
แต่มันขวางหูขวางตาฉัน เธอก็เหมือนกันนั่นแหละยายพยาบาลขี้บ่น ฉันน่ะเบื่อชุดสีขาวของเธอจะแย่อยู่แล้ว
เกเรจริงๆเลยอย่างเนี้ยนะ มันน่าจะจับฉีดยานักเชียว
อย่านะ ถ้าก้นฉันเป็นรอยเข็มฉีดยาแล้วก็ เจ้านายจะต้องไม่ชอบแน่ๆเลย
ช่างเขาเถอะจ้าเขาถือว่าเขาเป็นคนโปรดน่ะ
รู้ก็ดีแล้วนี่ เพราะฉะนั้นรีบไปห่างๆฉันสักที
อย่าอวดดีนักเลยนะเป็ดน้อย เดี๋ยวตกกระป๋องขึ้นมาจะรู้สึก
ชะ ไม่มีวันสละ
และแล้วในวันหนึ่ง เจ้านายก็พาของเล่นใหม่มาที่บ้าน เจ้าของเล่นใหม่นะเป็นตุ๊กตาหมาที่น่ารักมากทีเดียว เป็ดน้อยไม่ชอบหน้าเจ้าหมาน้อยเอาซะเลย เพราะมันรู้สึกเสียหน้าที่เด็กชายเล่นกับของเล่นใหม่มากกว่าเล่นกับมัน พวกของเล่นอื่นๆก็เหมือนกัน ทำท่าสนใจของเล่นใหม่ซะจนเป็ดน้อยหมั่นไส้
ขนเธอฟูดนะตุ๊กตาหมาขอฉันจับหน่อยสิจี๊ดจี๊ด
จับสิ ฉันชอบให้ใครๆจับเนื้อจับตัวฉันอยู่แล้วแหละ
อุ๊ยนิ่มดีจังเลยไม่แข็งเหมือนตุ๊กตาหนูอย่างฉันเลยนะมิน่าล่ะเจ้านายถึงอุ้มเธอไม่ยอมปล่อยเลยนะ
ชะ นุ่มนิ่มอะไรกัน มีเห็บหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่มีหรอก ตัวฉันน่ะสะอาดนะ เธอจะลองจับฉันบ้างก็ได้นะเป็ดน้อย
สะอาดอะไรกัน พวกหมาน่ะสกปรกจะตาย วันๆเอาแต่คุ้ยขยะ
จี๊ดจี๊ดช่างเขาเถอะเป็ดน้อยเขาอิจฉาเนี่ยที่เจ้านายสนใจเธอมากกว่าเขา
พูดดีๆนะ ฉันน่ะเหรอจะไปอิจฉาเจ้าหมาหัวเน่าไม่มีทางสละ
พูดดีๆหน่อยสิเป็ดน้อย พวกเราชักทนไม่ไหวแล้วนะ เธอควรจะดีกับสมาชิกใหม่ให้มากกว่านี้ หรือว่าเธออิจฉาเขาจริงๆล่ะ
โดนจี้ใจดำเขาอย่างเนี้ย เป็ดน้อยก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน ดังนั้นมันจึงตัดสินใจว่าคืนนี้มันจะหนีออกจากบ้านไปตามหาเจ้านายคนใหม่ดีกว่า
ท่าทางจะหลับสนิทกันหมดแล้ว เป็ดน้อยไปดีกว่า คืนนี้ท้องฟ้ามืดซะด้วย ดีจริงๆ จะได้ไม่มีใครหาฉันพบ บ๊ายบาย ของเล่นที่น่าเบื่อทุกชิ้น ฉันจะโผบินจากรังแล้วนะ เอาล่ะ ออกมาจากห้องของเล่นได้แล้ว ทีเนี้ยต้องหาทางออกนอกบ้านให้ได้ เอ๊ะ นั่นมันเจ้าเหมียวศัตรูเก่าของเรานี่นา แย่แล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย เจ้าเหมียวจะกินฉันแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แย่แย่อย่างนี้ต้องหลับตาปีวิ่งหนีลูกเดียว ว้ายว้ายตายแล้วเป็ดน้อยตกน้ำตายล่ะตัวของฉันทำในนู่นซะด้วยมันจมแน่ๆเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็ดน้อยคิดว่าคราวนี้มันคงจะไม่รอดแน่ๆเลย แต่ทันใดนั้นเองก็มีใครบางคนฉุดเป็ดน้อยขึ้นมาชโย เป็ดน้อยไม่ตายแล้ว แต่เอ๊ะใครเป็นคนช่วยชีวิตเป็ดน้อยเอาไว้ล่ะเนี่ย
เธอไม่เป็นอะไรแล้วนะเป็ดน้อย เธอปลอดภัยแล้ว
เจ้าหมาน้อย แล้วก็เจ้าหนู คุณพยาบาล แล้วก็ทุกๆคน พวกเธอช่วยชีวิตฉันไว้เหรอเนี่ย ทำไมพวกเธอถึงรู้ล่ะ ว่าฉันกำลังเดือดร้อนน่ะ
พวกเราตามเธอมาตั้งนานแล้วแหละ
ตามฉันมา พวกเธอรู้เหรอ ว่าฉันน่ะหนีออกมา
รู้สิ ก็ฉันเป็นหมานี่นา ต้องหูไวอยู่แล้วล่ะ ฉันได้ยินเสียงของเธอย่องออกมา ฉันก็เลยชวนเพื่อนๆน่ะ ออกมาตามหา
แต่พวกเธอตามหาฉันเจอได้ไงกันล่ะ มืดออกอย่างเงี้ย
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็ตามกลิ่นเธอมาน่ะสิจ๊ะ
เธออีกแล้วเหรอ นี่ฉันเป็นหนี้บุญคุณเธอเหรอเนี่ยเจ้าหมาน้อย
นี่บุญคุณอะไรกัน เราน่ะเป็นเพื่อนกัน ก็ต้องเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้วล่ะ
เธอคิดว่าฉันเป็นเพื่อน ทั้งที่ฉันน่ะทำตัวไม่ดีกับเธออย่างนั้นเหรอ
เรื่องนั้นน่ะ ช่างมันเถอะจ้า ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจหรอก
แต่ฉันตั้งใจ ฉันอิจฉาเธอ ฉันเป็นเป็ดที่ชั่วร้าย เฮ้ยน่าอายจริงๆเลย ทำไมฉันถึงได้แย่อย่างนี้นะ
ช่างมันเถอะจ้า เรื่องมันแล้วไปแล้วนะ ใครๆก็เคยทำผิดกันทั้งนั้นนั่นแหละ เรากลับไปที่บ้านกันเถอะ
แล้วพวกเธอละจ๊ะตุ๊กตาหนู คุณพยาบาล แล้วก็ทุกๆคนน่ะ พวกเธอยกโทษให้ฉันหรือเปล่า
อ๋อ พวกเราไม่โกรธเธอหรอก อันที่จริงพวกเราก็ผิดเหมือนกันนะ ที่พูดจาไม่ดีกับเธอ ถ้าเธอเป็นอะไรไปล่ะก็ พวกเราก็คงเสียใจมากทีเดียวเลยนะ เจ้านายก็เหมือนกัน กลับบ้านนะ เป็ดน้อย
โอ้ กล่าวสิจ๊ะ ฉันน่ะอยากจะกลับบ้าน เพราะฉันรู้แล้วแหละว่าฉันมีบ้านที่อบอุ่นที่สุด และมีเพื่อนที่แสนดีที่สุด ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่หนีไปไหนแล้วล่ะ
ดังนั้น พวกเพื่อนๆจึงช่วยกันพาเป็ดน้อยขึ้นรถพยาบาลกลับไปที่ห้องของเล่น แล้วตุ๊กตาพยาบาลก็คอยดูแลเป็ดน้อยจนแข็งแรง เป็ดน้อยซาบซึ้งใจจนแทบจะร้องไห้เลยทีเดียว และตั้งแต่นั้นมา เป็ดน้อยผู้เย่อหยิ่งก็กลายเป็นเป็ดน้อยที่แสนดี และเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคนตลอดไป